Hackshoot Channel สวัสดีครับผมวันนี้จะมา รีวิวการใช้ปุ่มแชร์ครับ ปุ่มแชร์คือปุ่มนี้นะครับ ทำอะไรได้บ้างครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นการจับภาพนิ่งนะครับ อัดวิดีโอรวมทั้ง broadcast เกมนะครับที่เล่นสดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นต้นแรกเลยขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าทุยเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวตัดต่อได้ไม่เป็นไร อันดับแรกเลย อันดับแรกเลยเราจะต้องผูกบัญชี Facebook กับ ไอ ดี พี เอส เอ็น ของเราก่อนนะครับ เราเข้าไปที่ พี เอส เอ็น นะครับ อันนี้ผมถ่ายจากกล้องมือถือนะ มันจะไม่ค่อยชัด เพราะว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มันอัดผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ได้มันบล็อกอยู่ นะครับ เราก็เข้าไปที่ Link with Other Service อันล่างสุด โอเค เข้ามาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะมี Facebook กับ Twitter นะฮะ แต่ว่า Twitter ผมไม่ได้เล่น เพราะฉะนั้นเราไปที่ Facebook นะครับพอกด Facebook ปุ๊บ อ่ะสมมติว่าอันนี้ผมว่าเราผมใส่เมลแล้วก็ password ผ่านมาแล้ว มันก็จะมีหน้าพวก การเผยแพร่ครับ การตั้งค่าการเผยแพร่ Public Setting อันนี้ก็จะเป็นเวลาคุณเล่นเนื้อเรื่องอะไร อันแรกนะครับ คุณจะ on หรือจะ off ใน Facebook ผม off อันที่สองถ้าคุณได้ trophy ผม off ไว้หรือโชว์ก็ได้ อันนี้ก็จะให้ดูว่าใครใครสามารถ เห็นคุณได้บ้างเวลาคุณโพสต์แค่นั้นเองนะครับ ผมปรับตามนี้แล้วกัน แล้วก็กด next ครับ เป็น unset ตอนนี้ ไอ ดี คุณก็ได้ถูกเชื่อมต่อกับ Facebook แล้ว นะครับ ต่อมาผม ลอง เข้าเกม Battlefield ภาค สี่ เลยแล้วกันนะครับ test ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกม Battlefield ภาค สี่ แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ screenshot ก่อนนะครับ ผ่านปุ่มแชร์นะครับ ขั้นแรกเลยง่ายมากครับ ปุ่มแชร์ของเรานะครับ มันก็จะมีแค่ปุ่มเดียวนะฮะไม่ต้องงง เพราะฉะนั้นเรา กดค้างกดตรงนี้ครับ กดตรงแชร์ค้างไว้ประมาณสองวิ แล้วดูที่หน้าจอมุมขวานะครับ อ่ะผมกดละ อ่าที่เป็นการ จับภาพนิ่งนะครับ แล้วทีนี้ถ้าคุณอยากถ่ายวิดีโอ ขณะเล่นก็สามารถทำได้ นะ โดยการ ดูที่ปุ่มแชร์ครับ เหมือนเดิม กดปุ่มแชร์ติดกันสองครั้ง แล้วมุมดูที่มุมขวานะครับ นี่เป็นการเริ่มอัดแล้ว คุณก็เล่นไปเลย เดี๋ยวผมจะเอาคลิปจริงกับ คลิปจริงกับสถานการณ์จริงให้ดูนะที่ที่อาจจะคลิปนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเอาตัวผมเอาตัวอย่างให้ดู อ่ะสมมุติว่าอัดเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าอัดเสร็จแล้วนะ ให้เรากดแชร์ตรงที่หน้าเราเล่นเกมเนี่ยหนึ่งที กดปุ่มแชร์หนึ่งทีที่หน้าที่เราเล่นเกมกดปุ๊บมันจะเข้าหน้าต่างนี้เลยนะครับ หน้าต่างแชร์ ทีนี้มันก็จะมีสามอย่าง หนึ่ง อัปโหลดคลิปวิดีโอ สอง อัปโหลด screenshot แล้วก็อันนี้ยังไม่พูดถึงแล้วกัน ถ้าเราจะอัปโหลด screenshot ง่ายๆครับ อ่ะล่าสุดก็คือรูปนี้ที่เราถ่ายไป แล้วอัปโหลดขึ้น Facebook คอมเมนต์จะใส่แล้วก็ใส่ไปครับ เดี๋ยว preview ดูซิว่าใช่ภาพที่เรานั่นเปล่า อ่ะภาพนี้นะครับ ชัดแจ๋วเลย เดี๋ยวผมจะเอาภาพจริงกับต้นฉบับคลิปวิดีโอให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง นะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็กดแชร์ขึ้น Facebook นะครับ สมมติว่าผมอ่ะผมกดแชร์เลยแล้วกัน เพราะผมตั้ง Only Me ไว้ สังเกตที่มุมซ้าย อ่านี่แชร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วส่วนคลิปวิดีโอก็ทำวิธีเดียวกันครับ อ่าผมกดปุ่มแชร์หนึ่งครั้ง นะครับ เข้ามาหน้านี้ใช่ไหม คลิปวิดีโอ นะครับ อ่ะเลือกคลิปเมื่อสักครู่นี้ผมอัดไปแป๊บหนึ่ง มันอัดได้สิบห้านาที ถ้าเมื่อไหร่เกินสิบห้านาทีมันจะมันจะตัดอัตโนมัติ สมมติว่าคุณลืมกด นะฮะแล้วกดแชร์ ปุ๊บ อ่าซ้ายบนมันก็จะอัปโหลดให้ระหว่างที่เราเล่นเห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนคลิปเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ตัวอย่างว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง มีคนถามผมว่าเมื่อเย็นเนี่ยผมทำยังไง broadcast เกมนะครับเขาบอก สอนหน่อยสอนหน่อยอ่าผมจัดให้ครับ อันดับแรกเลย เข้าไปที่กดปุ่มแชร์หนึ่งครั้งเหมือนเดิมครับ กดปุ่มแชร์ที่จอย หนึ่งครั้งเหมือนเดิมแล้วทีนี้ เลือกที่นี่ครับ broadcast gameplay broadcast gameplay อ่ะผมมีแต่ต้องต้องไปสมัครพวก Twitch แล้วก็ Ustream ไว้ก่อนนะครับ พอสมัครแล้วเนี่ยอันนี้ผมข้ามเรื่องการสมัครไปก่อนเลยละกัน ผมเข้าไปที่ Twitch นะครับ อ่ะทีนี้มันก็จะมีให้เซตค่าละ include video translation ไม่ได้ broadcast มันก็คือเอาหน้าคุณเนี่ยมาอยู่ในจอด้วยไหม แล้วก็ include microphone อันนี้ก็คือว่าเอาเสียงคุณมาอยู่ เอาเสียงคุณพากย์ด้วยไหม อันนี้ก็คือให้คนคอมเมนต์บนจอไหม ให้คนคอมเมนต์บนจอด้วยไหมแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็น Channel นะครับนี่ชื่อชื่อ Channel ผมเลย แล้วก็ Facebook ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ผมก็ Only Me แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาลิงก์เนี่ยไปแชร์ทีหลังบน Fanpage แต่ก็กดดูได้สดๆเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะพอเราจะอัด เรากด start broadcast งั้นผมเริ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่าทีนี้ก็จะเห็นหน้าผมระหว่างเล่นละเห็นไหมเราก็ลุยแล้วฮะ เล่นไปเลยทีนี้ แค่นั้นนะครับ เพื่อนเราก็ เขาก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ทักคุยกับเราได้เลย หรือว่าจะคุยทาง Facebook ก็ได้ หรือว่าทาง PS4 ก็ได้ได้หมดเลยฮะ เนี่ยขณะเล่นเราก็จะมีคนมาดูเรา นะฮะหน้าเราก็จะเห็นเหมือนกันเห็นไหมแต่ว่าที่ผมใช้มือถืออัดวันนี้เพราะว่า ผมติดบล็อกสัญญาณ เอช ที ซี พี ทางช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ว่ามันอัดไม่ได้ PS4 มันบล็อก นะครับ ก็ผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยก็ ฝากข้อความไว้ในคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมมาตอบทุกข้อความเลย นะครับ ผมดูทุกวันนะครับ โอเค สวัสดีครับ
Tombstone Actual, radar's lighting up. We got hostile air.
Oh, fuck! Got it! Son of a bitch! Fuck! Get up, get up, get up! Get up! Motherfucker's gonna tear this place down! What? How far is it? I think this is the top floor!
Tombstone Actual, where the hell are you?
Top floor, running!
It's backing off. Done. Get everyone in the chopper, now!
This intel better be fucking worth it! Move it!
Get in here now! The building's unstable!
Get the chopper, go!
Come on. Stand back! I've lost control! Shit! I'm hit! Going down! I'm going...